ช่วงโปรช็อปในสัปดาห์นี้ครับวันนี้ผมและโปรบอสเราอยู่กันที่เลอบอนช็อปนะครับ
ครับผม
ที่ซอยสามัคคีปากเกร็ดนนทบุรีนี่เองนะครับท่านที่สนใจมาทดสอบอุปกรณ์และก็
ครับผม
gadget ต่างๆของเลอบอน มาได้เลยนะครับโปรบอสที่นี่
ได้ครับผม
วันนี้นะครับเราสองคนนะครับก็จะมาในธีมของการรีวิวลูกกอล์ฟอีกเช่นเคยนะครับแต่วันนี้โหดมากวันนี้คือจะบอกว่า2แบรนด์นี้นะครับ2รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มือระดับโลกเลือกใช้กัน
วันนี้มาโหดนะรีวิวโหดนะ อือฮึ
ผมให้คุณก่อนเลยว่าคุณเจ๋งจริงพูดมานี่รู้จักทุกคน
ไม่มีใครไม่รู้เลยครับเสื้อแดงแรง3เท่านะครับลูกนี้ครับ ไทเกอร์วูดเป็นคนใช้นะครับ
รุ่นอะไรเป็นรุ่นอะไรไหนบอกรุ่นนี้
เป็นตัว Bridgestone นะครับ Tour B XS นะครับผมรุ่นนี้เคลมว่าไทเกอร์ใช้แล้วก็
โอ้โห
ไม่บอกต่อดีกว่า
หล่อมากๆอ่ะ
ไม่บอกต่อดีกว่าเราเป็นแบบ
เฮ้ยดูโหดมาก
เราเป็น secret กันดีกว่าว่าเป็นยังไง
อันนี้นะสายไทเกอร์นะรุ่นนี้เลย มาที่ผมบ้างนะครับวันนี้ครับเป็น Srixon z-star Diamond ซึ่งบอกเลยว่านักกอล์ฟที่ตีในรุ่นนี้ก็คือบรูค เกปคานั่นเองนะครับก็คือเป็นสายตีไกลของอเมริกาเหมือนกันอีกคนหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยมี character ที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับมาดู
ครับ
character ของคุณเป็นไงบ้าง
character ของผมจริงๆคือตัวนี้เคลมว่า speed เกิน 105 per mile คือ
โอ้โห เอาดีแล้วผมตีไม่ได้แล้ว <laughs> ผมตี90 100นึงก็พอแล้วแล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็เรื่องของ
spin
spin ครับผม spin rate คือค่อนข้าง
ครับ
ดีแล้วก็นุ่มเป็น tour spin เลยคันนี้เลย
อุ้ย อันนี้โหดมากนะเพราะว่าต้องบอกว่าลูกกอล์ฟที่มีความ speed 105 ขึ้นไปเนี่ย
ครับ
แล้วนุ่มด้วยแล้ว spin น้อยด้วยเนี่ยมันหายากมากอันนี้ผมไม่ดูเดี๋ยวต้องลองทดสอบกันดูมาดูของทาง
อืม
Srixon z-star Diamond กันบ้างนะครับเขาก็บอกว่า soft feel นะครับ long distance นะครับแล้วก็เขาบอกว่ามีเรื่องของอันนี้เป็น3ชั้นเนาะแล้วก็
อือฮึ
green side spin ค่อนข้างเยอะ นะอันนี้เขาก็แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวที่
อืม
soft feel spin เยอะและได้ระยะนั่นเอง
อ่า
ก็เรียกได้ว่าใกล้ๆกันแหละแต่ของคุณน่ะมาเคลมว่า105ไมล์เนี่ยผมว่าโหดมากแต่เดี๋ยวไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้โปรบอสผมประมาณ
อืม อืม อ่ะ
speed ประมาณ 200 ขับรถว่าขับรถครับรถประมาณ200นะครับเดี๋ยวให้โปรบอสลองตีนะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นหัวไม้เหล็กแล้วก็
โอ้ย ขับรถขับรถขับรถ
short game ของเราดูว่าเทียบเป็นยังไงจริงอย่างที่เขาเคลมกันไหม
ได้ครับผม ได้ครับ
พร้อมแล้วไปเลยครับ
ครับตัวนี้ครับ Bridgestone นะครับผม Tour B XS นะครับผม Tiger ต้องใส่เสื้อแดงก่อนไหมวาม
เปลี่ยนเสื้อเลยไหม
แต่เรามาเสื้อน้ำเงินทั้งคู่เลยนะ <laughs> เอาเรื่องไหนก่อนวาม
น้ำเงินคู่เลย ความรู้สึกผมก่อนเลยเอาอันนี้เอาฟังเสียงก่อนนะผมรู้สึกว่ามันต้องแข็งมากแน่เลยเพราะว่าเสียงมันแปลกอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แข็งใช่ไหมรู้สึกกระด้างมือ
หนุ่ม
เฮ้ยจริงเหรอ เออแต่เขาเคลมมาว่าตัวนี้เขาเคลมว่านุ่มนะ
นุ่มอ่ะ
แล้ว feeling เนี่ย
อยากรู้อะไรอีกอ่ะลองถามมาอยากโยนอะไรมาโยนมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมขอดูก่อนนะโห spin 3,000เลยนะ
<laughs> อ่า
carry รวมแล้ว 275
อ่ะ
แต่ที่คุณตี speed ปกติของคุณไหม
ตีปกติตีเบาๆอยากรู้ไงอยากรู้ทั้งคู่ประมาณสัก110
110
อ่ะ
เออแต่ผมรู้สึกเลยว่าเสียงมันแบบมันไม่นุ่มเลยอะ
นุ่ม
นุ่มด้วยเหรอ
เคมว่านุ่ม
คุมทิศทางเป็นไง
โอเค แต่รู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่รู้สึกต่างคือ
จริงปะเนี่ย
รู้สึกว่าลูกเนี่ยลอยออกจากหน้าไม้เร็วหมายความว่าไม่ได้พุ่งออกเร็วรู้สึกว่าลูกมันร้อนสูงกว่า
มันสูง
ใช่อันนี้รู้สึกก่อน
feel โด่งอะ
feel โด่ง
เดี๋ยวเทียบกับอีกอันก่อนเดี๋ยวไม่งั้นคุณจะ หาว่ายี่ห้อเดียว
หาว่าผมโม้
เดี๋ยวผมถือไว้ก่อนเดี๋ยว
<laughs> โอเคครับ
อืม
อ่ะ
อันนี้เอาฟังเสียงผมก่อนนะผมรู้สึกว่ามันต้องหนักกว่าแน่ๆเลยความรู้สึกหนักแล้วเหมือนจะแบบ
อ่ะ อ่ะ
ไม่ไปเท่าไหร่
อ่ะ
อ่ะเป็นไงนุ่ม feeling
แข็งกว่า
นี่ไงว่าแล้วคือเมื่อกี้เสียงมันไม่เพราะแต่เนี้ยเสียงเพราะกว่าแต่รู้เลยว่า มันดูโหดกว่ามันดูมีความหนักกว่าใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
feeling รู้สึกว่าแข็งกว่าลูก ที่ออกจากหน้าไม้เร็วแล้วก็รู้สึก trajectory ต่ำกว่า
นั่นแสดงว่าถ้าคน speed น้อยอาจจะตีตัวนี้เหนื่อยหน่อย
อาจจะเหนื่อย
เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
ไม่รู้พี่อาร์มอยากให้ลองมากกว่า
เพราะว่าผมรู้สึกว่าลูกมันเหมือนมันไม่เดินดูระยะดิอุ้ยแต่ระยะไกลฮะ spin น้อยกว่า
spin น้อยกว่า
ลูกนี้ spin น้อยกว่าลูกเมื่อกี้นะครับ น้อยกว่าของตัว Bridgestone อันนี้ชัดเจนระยะกับ spin ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ระยะเดินถ้าส่วนตัวคือระยะเดินเลยเดินเลย
เดินกว่า เออทั้งที่จริงผมดูตัวนี้เหมือนจะไม่ไป
ไป
โอเค
แต่แข็งกว่านะต้องยอมรับก่อนว่าแข็งนะ
นะมีอะไรมีแรง แข็งใช่ไหม
ถ้ายอมรับได้คือโอเค
แต่ว่าที่แต่ระยะมานะ
ระยะมา
โอเคไปเลยกันบ้างครับ
โอเค เปลี่ยนต่อเปลี่ยนต่อเปลี่ยนต่อ
แน่นมากเลยอ่ะ เสียงดี เสียงดีมาก
ไม่ทิ้งคอนเซปต์คือนุ่ม
โห
อันนี้คือ feeling คือนุ่มจริงๆว่า
เสียงโหตาย ตีไป180กว่าบาทกว่าละกว่าลาละ
นุ่มมาก อ่ะให้พี่อาร์มเทียบหน่อยเอาแค่เสียงก่อนพี่อาร์ม ขอแค่สองเสียงก่อน
เสียงเนี่ยผมว่าลูกหลังเนี่ยหนักกว่า
อ่ะ
แล้วก็แข็งกว่า
ถ้า feeling ผมลูกหลังแข็งกว่าลูกแรกนุ่มกว่า
อันนี้ครับผมเดาถูกอันนี้ฟังจากเสียงนะครับท่านผู้ชมเราเอาแค่เสียงเพื่อจะได้แบบวิเคราะห์ก่อนว่าเป็นยังไงแล้วก็ระยะที่เห็นเนี่ย ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนว่าลูกของตัวไทเกอร์เนี่ยตัว B เนี่ย Bridgestone เนี่ยทำระยะได้ดีกว่าในเรื่องของเหล็กนะ
ครับ ใช่
อันนี้เห็นชัดเจนแล้วเพราะนั้นอย่างที่คุณบอกว่ารู้สึกว่ามันแสดงว่านั่นคือ feeling ของคุณเนี่ยนุ่มๆก็คือตัวของ Bridgestone เนี่ย
นุ่ม
นุ่มมือกว่า
นุ่มมือ
ระยะมากว่า
ระยะเดินกว่าแต่ถ้าสำหรับเหล็กถ้าเทียบผมว่าผมชอบตัว Bridgestone มากกว่า
อันนี้เห็นชัดเจนนะแต่ driver ไม่เหมือนกันนะ
Driver บอกเลยว่า
ตัวนู้นมากกว่า
ตัวชอบตัว Diamond มากกว่า Srixon Diamond มากกว่า
เอาแล้วเห็นไหมเริ่มมีนี่มาวัดกันที่ short game อีกอย่างหนึ่งครับ
โอเคครับพี่ยามผมขอแบบ จะลองลูกนี้จะลองแบบกัดแบบ กัดลูกแบบกัดแรงๆเลยนะ
กัด เช็ดเลยนะเอาเป็นรอยเลยนะ
เอาเป็นรอยเลยมาพี่ยาม
เดี๋ยวดูว่าเป็นรอยไหม
เอา Bridgestone กันนะครับ
ตีแบบน็อกดาวมากเลยลูกนี้เฮ้ยดูมีความหยุดเลยนะ
หยุดเลยนะพี่ยาม
ลูกตกแล้วแบบมีความหู spin อ่ะดูนะ backspin ลูกนี้ตั้งใจกัดนะครับระยะเนี่ยโปรบอสตั้งใจตีอยู่ที่ประมาณ70อยู่แล้วก็ใกล้เคียงตกที่70จริง
ครับ
วิ่งเบรกประมาณ5หลาแต่ backspin เนี่ยโอ้โห spin อยู่ที่ 10,800 นะอันนี้จำค่านี้ไว้นะครับ 10,800 อ่ะเดี๋ยวลองตัวนี้ครับ
ครับ
เฮ้ยอันนี้วิ่งน้อยกว่าดู spin เยอะกว่าแน่เลย โอ้ย spin น้อยกว่าแต่ลูกที่ออกไปเนี่ยเห็นชัดเลยว่า
อ่า
ลูกหลังกลับกลายเป็นรู้สึกว่าตกแล้วมันวิ่งแค่หลาเดียวอะ
ครับ
แต่ลูกแรกตกแล้ววิ่งไปประมาณ5หลา
อ่า
อันนี้ผมไม่แน่ใจมันเกี่ยวกับมุมที่เข้าด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าเอา
ครับ
feeling คุณก่อนเป็นยังไงบ้าง
feeling ผมถ้าความนุ่มเทียบก่อนความนุ่ม
ครับ
ผมให้ตัวเรื่องของตัว Bridgestone ที่นุ่มกว่า แต่ถ้าเรื่องของ trajectory หรือความสูงในการขึ้นลงเนี่ยผมให้ตัว Srixon Diamond ดีกว่าหมายความว่าตัว ถ้าเทียบกันคือหมายความว่า Bridgestone นะครับตัว XS เนี่ย Flight จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นตัวของตัว
Srixon
Z-star Diamond จะอยู่ประมาณนี้ จะได้ trajectory ที่ต่ำกว่า
นั่นคือ feeling คุณความแข็งอันนี้แข็งกว่า
อ่า
Srixon แข็งกว่า
แข็งกว่าแข็งกว่าครับ
มันเลยทำให้ลูกมันค่อนข้างจะพุ่งต่ำกว่าด้วย แล้วก็ความนุ่มมือล่ะ
ความนุ่มมือผมยังให้ตัว Bridgestone
Bridgestone มากกว่าอยู่ดี
ยังมีความนุ่มกว่า
โอ้โหแสดงว่า Koepka นี่ต้องโหดมากนะตีตัวนี้ มันดูแข็งไม่ว่าจะตีช็อตไหนก็ตามผมว่า
อืม
feel มันคือค่อนข้างจะแข็งแสดงว่าอ่ะตัวเนี้ยมาพูดถึงที่เขาเคลมไว้ของ Bridgestone นะครับ BXS เนี่ยบอกว่า
ครับ
speed 105 up
อ่า
ไอ้นี่ต้อง 110 up หรือเปล่า
อันนี้อาจจะเคลม
ตัว Srixon เนี่ยเนาะพูดถึงว่าเรื่องของสเปคอ่ะมันทำให้เราเขากล้าเคลมมาแสดงว่าตัวเนี้ย105นี่คือแสดงว่าเป็น
เคลม
speed ที่ ก็ไม่ได้โหดมากแต่ก็เร็ว
ครับ อ่า
ถูกไหมแต่ตัว Srixon เนี่ยไม่ได้เคลมว่า105แต่แบบฟังที่คุณพูดมาดูแข็งกว่า
ครับ ดูแข็งกว่าครับผม
แล้วสเปคที่ได้ก็คือแต่ที่ผมกำลังสงสัยคือเมื่อกี้คุณตีตอนที่ short game เนี่ย ของ Srixon เนี่ย มันมีความวิ่ง spin น้อยกว่านะแต่มันตกแล้วมันหยุดเลย
อือฮึ ด้วยอาจจะเป็นด้วยมุมด้วยนะ
ตกแล้วจึก มุมเข้าด้วยใช่ไหม
ผมว่าเป็นมุมด้วย
อาจจะจริงๆไม่ห่างกันมาก
อาจจะไม่ห่างกันสักเท่าไหร่แต่เขาเรียกว่าอะไร ถ้าพูดถึงความนุ่มมือ ผมยังไงผมก็ต้องบอกว่า
เออจริง คำว่านุ่มมือเนี่ยมันเลยทำให้ลูกของเมื่อกี้เห็นชัดเลยว่า spin ของตัว Bridgestone เนี่ยนะครับอยู่ที่ 10,000
ครับ
แต่ตัวของ Srixon เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,500 ต่างประมาณ
9,500
500 อันนี้นิดหน่อยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอความนุ่มมาก spin มันก็มากตาม
ครับ
อยู่แล้วนะครับอ่ะงั้นเรามาสรุปรวมกันเลยแล้วกันนะครับไหนๆวันนี้เราเริ่มตั้งแต่
ครับ
driver มาเลยนะครับอ่ะ driver ตอนนี้ถ้าเลือกต้องให้อะไรครับ
ถ้า driver ผมเลือกตัว Srixon ตัว z-star diamond ครับผม
เพราะ
Feeling ออกหน้าไม้ดี ไม่นุ่มจนเกินไปแล้วก็
พุ่ง
trajectory คือพุ่งเคลมว่าพุ่งแน่นอน
ก็แสดงว่าคนที่ speed เร็วหน่อยแล้วต้องการจะมีความตีแล้วพุ่งในการตี driver เนี่ยตัวนี้มาเลย
อ่า แนะนำพี่ถามผมไหม
ในตัวของเหล็กเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าในตัวของเหล็กนะผมว่าตัวด้วยความนุ่มนะผมยังให้รู้สึกว่ามันไม่ต่างกันมาก
คือด้วยความที่เรียกว่า feeling ใกล้กันแต่ในระยะมากกว่า
ครับ ระยะมากกว่า
ด้วยความที่ผมว่าส่วนหนึ่งผมว่าในเรื่อง compression ในเรื่องของความแน่นของบอลเนี่ย
ครับ
ตัวนี้อาจจะนุ่มกว่า
แต่ผมเนี่ยห่วงอย่างเดียวคือเรื่องของเวลาตีทวนลมเพราะว่าตัว trajectory ของตัว Bridgestone เนี่ย
มันสูง
สูงกว่า
อันนี้เป็นอีกเรื่องที่สำคัญนะครับถ้าเกิดเวลาเจอลมเจอลูก
ครับ
Bridgestone กับเจอลูกของ ตัว Diamond เนี่ย Srixon เนี่ย z-star diamond เนี่ยก็อาจจะทำให้ในเรื่องของ trajectory เนี่ยในการความสูงของบอลที่ขึ้นไปก็มีผลเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ที่ว่าถ้าหนักนักกอล์ฟอาจจะเป็นคนที่คุณตีโด่งอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
พอใช้ตัว Tour B ตัวนี้ BXS เนี่ยอาจจะยิ่งสูงขึ้นไปใหญ่แต่ตัวนี้อาจจะได้ต่ำลงมาแต่ถ้าเกิดคนที่ตีแบบไม่ค่อยโด่ง
ครับ อาจจะสูงขึ้น ได้ต่ำลง ครับ
ตัวนี้อาจจะทำให้ตีโด่งขึ้น
ใช่
อันนี้ก็เป็นวิธีการเลือก
อ่า
มาต่อที่ short game
short game ผม แปลกใจอย่างหนึ่งคือทั้งสองตัวต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะ
อืม
เรื่องของการคุม spin ความนุ่ม
อืม
ความนุ่มเนี่ยผมให้ตัว Tour B XS
อ่า
แต่ด้วยการที่คุม trajectory หรือความสูงอ่ะผมให้ตัว Srixon ตัว z-star diamond
อืม
ใช่คือด้วย2บอลเนี่ยผมว่าผมเล่นลูกสั้นได้หลากหลายกว่าทั้งได้ทั้ง 2ตัวหมายความว่าทั้งสูงและต่ำอ่า
อืม อืม ก็อยู่ที่เราเลือก แล้วมาดูรอยสิเป็นยังไงบ้างดูรอย
ในตัวรอยใช่ไหมครับ
ดูรอยที่ตั้งใจกัดสุดๆแล้วนี่มีนิดเดียวนะฮะนี่ตีช็อตเดียวนะ อันนี้เป็นรอยอยู่เล็กๆนิดนึง
อันนี้คือรอย
อันนี้ของ Srixon
Srixon อันนี้คือรอยของ Bridgestone ก็นิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากแต่ที่กดลงมาเนี่ยรู้สึกว่าแบบ ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันว่า
ผมว่าอันนี้มีความลึกกว่าไหมพอบอสดูเทียบกัน เนี่ยตรงนี้นี่
ผมว่าตัวนี้เปิดเยอะกว่าป่ะ
เอาเปิดเยอะกว่าใช่ไหม
เปิดเยอะกว่าครับ
โอเคก็ Tour B ตามที่เราคุยกันมาตั้งแต่แรกก็คือค่อนข้างจะมีความ soft feel กว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นคือในการกัดลูกเนี่ย
soft กว่าครับ
กัดตั้งใจกัดเต็มที่เลยตัว Tour B XS เนี่ยจะเห็นรอยค่อนข้างชัดกว่านิดนึงนะครับแต่ไม่ได้มากนะ
ครับ ไม่ได้มาก
ไม่ได้ยุ่ยขนาดนั้นถือว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างเนื้อบอลค่อนข้างแข็ง
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถ create spin ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับก็ยังไงก็ตามนะครับก็สำหรับเรียกได้ว่ามือ
ครับ
speed สายโหดแต่ละคนเนี่ยคือสามารถจะเลือกใช้ได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ไทเกอร์ใช้แล้วก็
ครับ
ตัวนี้นะครับก็ที่
รุ่นที่บรูคเก็ปกาใช้
บรูคเก็ปกาใช้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ได้ทั้งคู่แต่อยู่ที่ว่าคุณเป็นคนตีบอลสูงหรือบอลต่ำยังไงบ้างนะครับ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของสปริงคุณต้องการระดับไหน
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเทียบแล้วผมว่าดูจะมีความนุ่มมากกว่านิดนึง ตัวนี้จะมีความแข็งแข็ง โหดๆนิดนึงแต่ว่าในการตี driver ก็จะมีระยะที่ดีขึ้น
ครับ
นั่นเองนะครับ
งั้นผมเคลมว่าเสิร์ฟด้วย Srixon
แล้วมาเปลี่ยนแล้วลูกนี้ตีเหล็ก
แล้วมาเปลี่ยนเป็นลูกนี้ตีเหล็กแล้วก็ถ้าลมแรงลมเงาเราเดี๋ยวเราสลับลูกกันเอง
ดีมาก สำหรับลูกครับง่ายกว่านะครับเรียกว่าดีทั้งคู่มีข้อดีทั้ง2ยี่ห้อนะครับยังไงวันนี้ทางรายการ Club 18นะครับก็ได้นำตัวท็อปอีก2ตัวนะครับมา beat กันให้ท่านผู้ชมดูกันแล้วยังไงก็ไปทดสอบแล้วก็หาลองไปใช้กันดูนะครับวันนี้ผมและโปรบอสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและนี่คือทั้งหมดของช่วง Pro Shop ในสัปดาห์นี้ครับ
อยากเป็นไทเกอร์หรืออยากเป็นบรูคเก็ปกา
ตอนนี้ตีให้โดนก่อนเถอะ <laughs> โอ้ย